เป็นเขายาวลูกเดียวนะครับ มีองค์พระอยู่จุดกลางพอดี ถึงแล้วครับวัดเทพพิทักษ์บูรณาราม ที่หมายเรา อีกขั้นหนึ่งนะครับ เห็นพ่อค้าแม่ค้า บอกว่า600ขั้น ขึ้นลง 1,200 ท้าทายท้าทาย เพราะว่ามัน ชัน วัด เทพพิทักษ์ปุณณาราม ปากช่องครับโคราช สุ นี่เราก็เข้ามาภายในแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่า เขานับกันตรงไหน ครับ ไม่รู้เหมือนกัน ตอนขึ้นเราก็ จะไหว้พระกันขอกำลังใจ นะครับเรากำลังจะ ขึ้นสู่ยอดข้างบนอีกแล้ว เราต้องใช้พลังงานอีกแล้วครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ระหว่างทางคือน้ำ เราต้องเสียเหงื่อ ดู เยอะ คือเขาจะแบ่งนะครับว่า นี่คือทางขึ้น นะครับ ขึ้นอย่างเดียว ห้ามลัดลงมา นี่คือทางลง ทางลงก็อยู่ประมาณนี้ ครับ ประมาณนี้ ว้าว อากาศ เย็นดีครับ ต้นไม้ปกคลุม ตรงบันไดพอดี คืออากาศไม่ร้อน มาก ก็ มีประชาชน เยอะมากครับวันนี้ เยอะ พามันเป็นครอบครัว เยอะ เราเดินแบบไม่เหงา จะบอกว่า มานี่ท่าน ไม่ต้องห่วงครับ มี ศาลา ให้แวะพักนั่งพัก ตลอดทางครับ เหนื่อยพัก แต่ ก็มีบางจุด ที่ชัน บอกไว้นะครับ ทุก15ขั้น 15 ขั้น จะมี จุดพักให้ เหนื่อยพัก นั่งคอย ใกล้ถึงแล้วครับ ตอนนี้เรา ก็ได้มาถึงยอด องค์พระแล้วครับเหลือ นี่ขั้นสุดท้าย ไป สำเร็จ600ขั้น ตีของ สาธุ เราก็ได้มาถึง รูปองค์พระแล้วครับ
มันก็เลยใช้เวลากลับน่าจะมืดหน่อย
พระพุทธสกุล ศรีมา มงคล ชื่อท่าน
ขนมก็ต้องมาถามครูเหรอครู
ด้านบน ขึ้นมา
วิวสวยมาก
สวยครับมองเห็น
โอ้มีนกด้วย
ด้านล่างมาเลย สวย ตอนนี้เราก็ จะลงแล้วครับ สู้ต่ออีก610กว่าขั้น ช่วงบันไดลง อากาศเย็นเพราะว่ามันมีต้นไม้ปกคลุม ล้อมรอบไม่แดดผ่าน แสงผ่านไม่ถึง ประชาชนเยอะครับ เรา เป็นระยะเป็นระยะ เหมือนเคยนะครับก่อน จะถึงข้างล่าง เราก็อยากฝากบอกอยู่ว่า ขึ้น ต้องมีกำลังนะครับกำลังและใจ ที่แรงกล้าที่จะสามารถขึ้นไปได้ไม่งั้นเดี๋ยวเจ็บเป็นป่วย ไม่มีใครดูแล เดี๋ยวไม่ เจอข้างล่างครับ ก็ใกล้จะถึงข้างล่างแล้วครับขาลงก็จะเร็วหน่อยเหมือนเดิม เร็ว ถึง ไป